คอลเลกชัน THAITHAI Limited Edition เป็นหมวกนะคะ ซึ่งคิดว่าหมวกมันก็เหมาะกับซัมเมอร์แล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ของ tutti SS 15
เสื้อที่ใส่อยู่จะเป็นเหมือนเสื้อกล้าม crop top แต่ว่าผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าซาติน เป็นรอย heartbeat แต่ว่าถ้ามองลึกลงไปอีกมันก็จะเป็นคำว่า milin ค่ะ
ปกติแล้วเราทำเสื้อผ้าผู้หญิง อันนี้เราก็อยากจะให้เหมือนมีอะไรที่มากกว่านั้น ก็คือเป็นอ c เซสซอรีอย่างอื่น จะทำรองเท้าคู่นี้นะคะ เป็น sandal ใสๆ ต้อนรับซัมเมอร์ใส่ได้กับทุก occasion
ทางแบรนด์ kingkan ได้เตรียมทีเชิ้ตมาถึง 2 ลายค่ะ มีทั้งที่ทางแบรนด์ดีไซน์มานะคะ แล้วก็มีของดีไซเนอร์อีกท่านหนึ่งชื่อคุณนรพัฒน์อันนี้เราทำออกมาแค่ 30 ตัวเท่านั้นนะคะ
จริงๆ collection ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่พิเศษมากนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น limited pieces เป็นผ้าพันคอนะครับ จริงๆ ก็เอาไอคอนหลักของแบรนด์ เอา signature หลักของแบรนด์มาเล่นก็คือพวก stripe นะครับ
THAITHAI ก็คือความเป็นไทย เป็น local designer
THAITHAI มี่มองว่าเป็น fashionista ตัวแม่ของเมืองไทยเลยค่ะ
คิดถึงคนไทย ดีไซเนอร์ไทย แล้วก็สินค้าที่ได้รับเหมือนการคัดเลือกสรรมาแล้วอะค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ THAITHAI โซนค่ะ